สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้ครูจะมาสอนการ sign up หรือสมัครเข้าใช้งาน multisim online นะครับ ขั้นแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับต่อไปก็พิมพ์คำว่า multisim เลือก Multisim Live Online Circuit Simulator อันแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนครับ คลิกที่รูป Multisim Live Sign up ฮะเลือก Sign up คลิกด้านขวามือ เลือก Sign up มันก็จะมีเมนูให้เรานะครับ มีฟอร์มให้เราเข้ามากรอกนะครับ ตัวแรกนะเราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อของเรา ตั้งเลยฮะ เหมือนเป็น username ของเรานะครับ first name ก็เป็นชื่อจริงของเรานะครับ สมมติครูชื่อต้นกล้านะครับ last name ไม่ใส่สมมติไม่ใส่นะครับอ้าว require field ต้องใส่ แป้งใส่ P A E G S A I แล้วก็ใส่นามสกุลของเราไปนะครับ role นะครูก็เลื่อนไปเลือกที่ student แล้วกันนะครับ ของเราเป็นนักเรียนนะ company นะครับ คลิกเข้าไป company มันไม่มีนะ ของเราเป็น student ก็เลยเป็น school ขึ้นมา พิมพ์คำว่า อาร์ ที ซี ครับ ปรากฏว่ามันมีให้เลือกราชบุรี Technical College คลิกเลือกเลยครับนะครับ School Address มีอยู่ สี่สามสามสี่ สุริยวงศ์เลือกเลยครับ City ตำบลหน้าเมือง Province นะครับ Province เราก็เลือกจังหวัดนะครับ เลื่อนหาจังหวัดราชบุรีของเราครับอยู่ด้านล่าง คลิกเลยครับนะใส่ postal code ก็รหัสไปรษณีย์นะครับ ต่อมา email address นะครับ require field นะคืออันนี้ต้องใส่นะครับครูก็ใส่เข้าไป ก็เป็นอีเมลที่แท้จริงนะนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ดนะอ๋อ at ด้วย at sign ด้วย ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ของเราอีเมลอะไรก็ใส่ลงไป ก็แนะนำว่าให้กรอกอันที่เป็นจริงนะครับ เวลาเราลืม password นะครับ เราก็จะได้เข้าไป reset password ได้นะครับ ส่วน password ตัวนี้ไม่ใช่ password ที่จะเข้าอีเมลนะนะครับ จะเป็น password ที่จะเข้า multisim online ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ password อีเมลของเราไปนะครับ ของครูก็ใส่เลยครับ นะมันก็จะมีบอกอระดับความปลอดภัยของ password เรานะครับ ของครูก็แค่แฟร์นะเสร็จแล้วเราก็ create account รอสักครู่นะครับ ได้ไหม ติดตัวไหนเนาะ create account คลิกใหม่ อืมอ๋อเขาบอกว่า already have an account นะครับ นักเรียนก็ ต้องเปลี่ยนใหม่นะนะครับ confirm your account อ๋อก็เราก็ต้องไปคลิกที่อีเมลของเรานะครับ เราก็จะสามารถเข้าระบบได้นะครับ เดี๋ยวครูขอไปคลิกเข้าอีเมลก่อนนะครับพักหนึ่งพอเราเข้าไปคลิก confirm ในอีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถล็อกอินได้นะลองดูนะ ได้ไหมครับ กด refresh ไปทีหนึ่งให้ไปเช็ค your inbox resend ได้ไหมพอดีมัน <laughs> มันไปคลิกลิงก์อยู่ในโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ได้ไหมได้ไหม Can find the email ปิดก่อนนะครับ พอดีเครื่อง เครื่องที่รับโทรศัพท์เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับครูเขาขอเขาใหม่นะ นะครับ ถ้าของนักเรียนมันจะคลิกเข้ามาเลยนะครับ multisim นะครับ เขาเหมือนเดิมนะ นะครับ ผมก็ไปเลือก เอาสามขีดด้านนี้นะครับ แล้วครู login login เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น ต้องใช้ login with a different account นะครับ พอดีครูใช้อีกชื่อหนึ่งนะครับ ถ้าของเราก็เข้าได้เลย แล้วก็กรอกอีเมลของไป ที่ ต้นกล้าหนึ่งสองห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ ที่เราสมัครไว้ password ตัวนี้เป็น password ที่เราสมัครกับ multisim online นะ ไม่ใช่ password เข้าอีเมลนะครับ กด login นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นะมันก็จะขึ้น complete your profile นะครับ ก็ของเราเป็น account แบบฟรีนะครับ expiry date ก็คือ วันหมดอายุไม่มีนะครับ activate serial number ของเราก็ไม่มีนะครับ ก็เขาก็ให้เราตรวจสอบดูว่า นะครับ ชื่อเรานามสกุลเรานะครับ แล้วก็ชื่อที่มองเห็นนะครับ role ก็คือเอ่อหน้าที่นะครับ อาชีพนะแล้วก็อีเมลตามนี้ นะครับ แล้วก็ edit profile on ni dot com คลิกเข้าไปครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะมาเข้าหน้านี้ นะ ครับ เข้าหน้า My Profile ของเรา นะครับ จบ Title Function นะครับ เราเป็น Role เป็น Student นะครับ หมดยัง นะ แล้วก็มากด Save Change นะครับ เราไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับ ถ้ามาเปลี่ยนแปลงอีเมลหรือเปลี่ยนแปลง password ก็เข้ามาในหน้านี้นะครับ ลองออกดูครับ นี่คือขั้นตอนการสมัครนะครับ พิมพ์เข้ามาใหม่ multisim นะครับ เราก็จะล็อกอินแล้วนะนะครับ เพราะเราสมัครไปแล้วนะกดที่สามขีด นะครับ อ๋อ มันเข้าไปแล้ว นะครับ มันขึ้นว่า hello ต้นกล้านะครับ แล้วก็ไม่ล็อกอินนะ นะครับ หรือถ้า จะล็อกเอาก็คลิกตรงสามขีดด้านขวามือนี้นะครับ แล้วก็มากดล็อกเอานะในที่นี้ครูก็ใช้ username ว่าต้นกล้านะครับ เราก็คลิก create circuit นะ เราสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะปรากฏเป็น หน้าต่างแบบนี้ นะครับ เราก็สามารถสร้างวงจรได้แล้ว นะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการ สมัคร นะครับ เข้าใช้งาน multisim online นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขั้นตอนการสมัครก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเข้าใช้งานก็ ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ อันนี้ก็เท่านี้ครับ